สวัสดีครับมาพบกับผมมาหรั่งพระนครกับรายการน.ช.ไม่ทิ้งกันวันนี้ผมยังอยู่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชามาหาพี่อดีตโทษหนึ่งชื่อพี่เอนะเปิดร้านนี่เลยฮะนี่แอร์ไดนาโมแบตเตอรี่ระบบไฟฟ้ารถยนต์นะฮะเดี๋ยวไปคุยกับพี่เอดีกว่าปะ สวัสดีครับพี่เอโอ้โห
สวัสดีครับ
สุดยอด พี่เปิดร้านแอร์ไดนาโมเนี่ยทั้งหมดกี่หลังเนี่ยกี่ตึกเนี่ยโอ้โห
สามห้องสามห้อง
สามห้องเลย
มีสามห้อง
โอ้โห อ่ะเข้าเรื่องเลยฮะ
ครับ
พี่เอเนี่ยเป็นอดีตโทษติดไปทั้งหมดกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
สองครั้งคดี
คดียอดฮิตคดียา
คดียานี่ขายสูบครบเครื่องไหม
ได้ครบ
แล้วก็พ้นโทษมาแล้วกี่ปี
ตั้งแต่ปี61
ตั้งแต่61นี่ก็6จะประมาณ6ปี
ประมาณ 6-7 ปีได้
6-7 ปี และจับพลัดจับผลูอะไรมาทำอาชีพเนี่ยมีความรู้ตรงไหนอ่ะ
ก็ ออกมาไม่มีความรู้เลย คือมาได้แฟนเราอะเขาเปิดร้านพี่น้องญาติพี่น้องเขาเนี่ยเปิดร้านแอร์ไดนาโมมาก่อน
อืม
แล้วทีนี้เราออกมาปุ๊บเราก็มาเรียนรู้กับเขาเนี่ยแหละ
อ่า
ก็เหมือนกับว่าเราก็ได้เป็นอาชีพ แล้วก็หัดไป
เออ
รักจำเอา
อ่า
เขาทำอะไรเราก็แรกๆก็ไม่เป็นหรอกพอไม่เป็นแล้วเราก็เบื่อไม่อยากทำ
อ่า อ่า
เพราะว่าเราไม่ชอบไง
ครับ
แต่ทีนี้รอบแรกที่เราออกมาปุ๊บเราไม่มีงานทำ เราก็ไปคว้ายามาทำ
อืม
ได้4 เดือน เราก็โดนไปอีกออกมารอบนี้เราเลยพ่อเราเสียในคุกไงพอเราตัดสินมาปุ๊บแล้วพ่อเราเสียพอดี
อ่า อ่า วิ
เราก็ไม่ได้ทำศพพ่อไงเราก็เลยคิดว่าออกมาเราจะไม่เอาแล้วใช่แล้วพอดีออกมาแฟนเนี่ยเขาทำอาชีพนี้อยู่แล้ว
ก็มาเรียนรู้จากเขาหมด
เราก็เลยต้องมาเรียนรู้จากเขาแล้วเราก็เนี่ยทำมาจนถึงวันเนี้ย
รายได้ต่อวันหนึ่งเยอะไหม
รายได้ต่อวันหนึ่งถ้าสมมติยอดได้นะยังไม่เกี่ยวกับค่าอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อเข้ามาเนี่ยเบ็ดเสร็จก็ได้อยู่ 3-4 หมื่น
เออ
2-3 หมื่น
อยู่ได้สบายสบาย
ประมาณแต่ว่ามันไม่แน่นอนไง
แต่ก็คือประมาณนี้กันหมื่นบ้างหมื่น
ประมาณนี้ถ้ามีงานก็ดีก็ดีไปประมาณนี้
และได้ข่าวว่าไปรับอดีตโทษอีกคนหนึ่งมาทำงานด้วยใครเนี่ย
นี่อยู่เนี่ย
พี่อ้วนเหรอ
อ้วน
ชื่ออะไรฮะ
โน่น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 
อ๋อคนนั้นคนหนึ่งเลยเอ้า นู่นนะ
กางเกงเขียวเลยอ้วนมานี่ ออกมาวันแรก
มาเลยพี่สภาพนี่เลยชัดเจนเรียวของจริง เชิญพี่ออกมาวันแรกหมายถึงว่าพี่ไปเจอเขาที่ไหนอ่ะ
คือมันอยู่ข้างในและทีเนี้ยคือเขาไม่มีงานทำไม่มีญาติไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครเลยแล้วออกมาเขามีอายัดลอย
อ่า อ่า อืม
อายัดลอยในนี้คือว่าต้องไปปล่อยโรงพัก
อ๋อ
เราก็เลยไปคว้าจากโรงพักมาทำงาน
แล้วพี่อ้วนพอออกมาปุ๊บเนี่ยพี่เอให้โอกาสเนี่ยในการทำอาชีพเนี่ยดีไหม
ดีครับ
มีรายได้เลย
นี่ครับก็ไปรับมาตั้งแต่วันแรกครับ
วันแรกเลยมาอยู่นี่เลย
ใช่
กี่ปีละบอกเขาไป
จะ2 ปีครับ
จะ2 ปีแล้ว
กรกฎาคมนี้ครบ2 ปี
อยู่ที่นี่มา2 ปีทำงานกับพี่เอมา2 ปีแล้ว
ครับ
มีความสุขดีไหม
มีความสุขดีครับ
เมื่อก่อนโดนคดีอะไรพี่
คดียาครับ
คดียาขายเหมือนกัน
ครับ
เสพไหม
เสพ
ส่งพี่ต้องเสพไปแล้วพี่ใช่ไหมตอนนี้ก็คือเลิกทุกอย่าง
ตอนนี้ไม่เสพแล้ว
อยากจะพูดอะไรต่อสังคมแบบนั้นเนี่ยการได้โอกาสแบบนี้อ่ะ
ก็ ออกมาก็มีคนให้โอกาสก็ทำตัวดีครับ
สุดยอดโอ้โหขอบคุณมากพี่เอ
ครับ
พี่เป็นหนึ่งคนนะที่เป็นอดีตโทษด้วยกัน แล้วก็ ให้โอกาสอดีตนักโทษด้วยกัน ใครจะรู้ใจพวกเราเท่ากับคนที่เราเคยใช้ชีวิตมาด้วยกัน
เขาอยู่ด้วยกันใช่คนอื่นเขาไม่เข้าใจหรอก
สุดท้ายนี่ผมอยากให้พี่เขาเรียกว่าอะไร ให้แนวคิดกำลังใจสำหรับอดีตโทษที่พ้นโทษออกมาอย่าประกอบอาชีพสุจริตเชิญเลยพี่
คือคนเราอ่ะ ต้นทุนคนเราอ่ะถึงมันจะไม่ เหมือนกันคือทุนชีวิตอะคือว่าไม่มีใครหรอกที่ว่าจะรวยจะจนหรือจะอะไรมันคือคนเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะทำตัวเราเองอ่ะให้มันเทียบเท่ากับคนอื่นเขาได้ไหมคือวันหนึ่งคนที่รวยจะกลับมาจนก็ได้คนที่จนสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะรวยได้เหมือนกันมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจังหวะกับโอกาสอ่ะถ้ามันมาพร้อมกันอ่ะ มันก็จะไปได้ดีคนเราไม่มีใครหรอกที่จะต่ำลงไปตลอดชีวิตไม่มีใครที่จะสูงตลอดชีวิตเหมือนกันนั่นแหละครับคือในแหละครับประมาณนี้
โอ้ ขอบคุณพี่เอมากครับ
ครับ
แล้วมาพบกับรายการน.ช.ไม่ทิ้งกันครั้งต่อไปว่าจะพาไปพบใครสำหรับวันนี้ผมกับพี่เอขอลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ